อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ มาบ่อปลาคู่เขยวิทย์ นะครับก็เย็นแล้วห้าโมงกว่าเลยมาทำคลิปไปดูครับผม ที่ผมบอกว่าอาชีพขายปลาก็ <laughs> อาชีพจริงๆครับนี่ซื้อไว้สองหมื่นห้าครับผม บ่อสองลูก ติดกันครับ ยังไม่ได้ลากครับผมยังไม่ได้ลากอวน คือเขาจะเอาลูกใหญ่นู่นก่อนเลย เตรียมอวนไว้แล้วครับลากพรุ่งนี้ครับผม จะมีโอกาสมาถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะพรุ่งนี้ทำงานด้วยครับ เนี่ยที่ผมบอกเป็นอาชีพ ขายปลาเป็นอาชีพคู่เขยผมนะ ปลาใหญ่ๆมีเยอะครับปลาตะเพียนเพียบเลยครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูปลาขึ้นครับปลาตะเพียนนะเยอะ นี่ครับจะลากบ่อนี้ก่อนเลยพรุ่งนี้เครื่อง เครื่องสูบน้ำจะดัง รบกวนเสียงผมหน่อยนะไม่ว่ากันเนาะ ไปเดี๋ยวผมให้ดูปลาขึ้นครับ อ่า เยอะครับผม ดูครับ มีนกกระเต็นลงมากินปลาซะแล้ว เนี่ยครับมันจะเป็นสองลูกคู่กัน เห็นว่าเขาซื้อไว้สองหมื่นห้าบ่อเนี่ยนะครับ เขาซื้อไว้เยอะครับซื้อไว้ แบบ วิทย์ขาย เหมือน เป็นโกดังปลาเลยก็ว่าได้ครับ เขาขายปลาเกลือเป็นอาชีพเลย เนาะขายปลาถ้าปลาสร้อยเล็กๆเขาก็จะส่งโกดัง ปลาเล็กนะครับแล้วก็ไอปลาที่ผมออกคลิปไปรุ่นที่แล้วปลาสร้อยหางแดงนั่นเขาขายทั้งหากครับซื้อว่าโลละยี่สิบห้าแล้วก็ปลากระดี่อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะแยกของเขาทั้งหากเลยขยงทั้งหากอะไรครับปลากดไปอีกราคา นี่ครับคู่เขยผม ที่ว่าทำปลาเก่งที่ผมถ่ายคลิปกลางคืนที่พาเจ้าตัวเล็กไปดูไอ้เข้มาแล้วก็ เนี่ยครับ โอ้ มีตังครับผม คนคนนี้ <laughs> ซื้อบ่อเยอะซื้อไว้เยอะครับยังวิทย์ไม่หมดเลย ซื้อไว้กี่ลูก ซื้อไว้กี่ลูกแล้วบ่อ ตอนนี้เหลือกี่ลูกที่ยังไม่ได้วิทย์อ่ะ
เหลืออีก เหลืออีกสี่ห้าลูก
โอ้เลยต้องสี่ห้าลูกอะครับ อันนี้ลากพรุ่งนี้ใช่ไหม
ตรงนี้มาตรงนี้
เออจะได้มาถ่ายหรือเปล่าไม่รู้นะตอนลากขึ้นเพราะติดงานด้วย <laughs> เนี่ยครับผู้เขยผม
ปลา ปลาเยอะ
ผู้เขยผู้เขย เนี่ยถ้าข้าหมดการวิทย์บ่อแล้วก็จะไปหามิมหาผึ้งครับผมครับตี ตีมิมเก่ง ผึ้งก็เก่งครับแต่ชอบตีดิบนะคนคนเนี้ย ไม่ <laughs> รู้เป็นยังไงเขา เวลา เวลาตีผมไม่ค่อยเข้าใกล้ด้วย ตีดิบไง ครับปลาเยอะครับผม ปลาปลาเล็กไหลไงเนาะ เยอะเลย
ขอสี่ห้าร้อยโลได้ได้นะ
สองหมื่นห้า คู่เนี้ยนะ สองหมื่นห้าครับซื้อนะ ผมเขากว้านซื้อบ่อเยอะครับ นี่ก็วิทย์ไปหลายลูกแล้ว แม่เสียดายพรุ่งนี้จะไม่ได้มาทำคลิปตอนเอาปลาขึ้นสิครับ เลยมาทำคลิปชีวิตเลย เนี่ยถ้าใครสนใจปลาเกลือหรือ ปลาสลิดที่ใส่เกลือแล้วนะครับ พร้อมส่งก็คอมเมนต์เข้ามาที่คลิปผมได้ครับ เนาะสอบถามก่อนก็ได้ว่าโลเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะตอบกลับ เนาะคอมเมนต์กันมาเยอะๆคลิปไม่ว่าคลิปผึ้งคลิปมิม คลิปปลาอะไรก็คอมเมนต์มา ผมชอบครับคุยกันเนาะคอมเมนต์มาคุยกัน เยอะครับผม เย็นแล้วด้วย ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้ว <laughs> เลยมาทำคลิป กลับมาจากทำงานด้วยออกเวร ออกเวรมาแล้วก็แวะมานี่เลยมาดูคู่เขยวิทย์บ่อ โอ้ปลาเยอะครับผม เยอะมาก นี่ขนาดน้ำยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำแห้งนะโอ้โหจะยิ่งกว่านี้เลยขึ้นเนี่ย มาเมื่อกี้ผมมา เนาะจอดรถปั๊บปลาช่อนโดด ขึ้นเนี่ยขึ้นคันเนี่ยครับเนี่ย ตัวยังใหญ่เลยไอ้เจ้าตัวเล็ก เอา จับได้เลยเอาไปปิ้งกินซะเลย โห อร่อยครับ ปลาสดด้วย นะก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆครับ ทำทำคลิปมิมคลิปพึ่มก็คอมคอมเมนต์มา เนาะผม อยากคุยด้วยไม่ใช่อะไร <laughs> ที่คอมเมนต์มาหาผมนี่ผมก็ดีใจแล้ว เนาะ ก็เป็น <laughs> YouTube ช่องน้อยๆไม่ใช่ช่องใหญ่ก็ ฝากติดตามด้วยกัน ไปด้วยกันเนาะ ดู ดูดูไปเถอะคลิป <laughs> ก็ ไม่ได้ยังไม่ได้ออกหาเลย มี ก็ติดทำงานครับก็นี่วันนี้วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ นู่นเนี่ยอาทิตย์นะครับถึงจะได้ออกเนาะก็ เลยมาทำคลิปวิทย์บอยดูก่อนไม่ว่ากันเนาะ ใช้สองเครื่องเลย วิดบ่อสองเครื่อง เนี่ยเขาว่าเขาขุดดินไป โถมทำวัดไง มันถึงลึก ถ้าเป็นบ่อธรรมดาป่านนี้ คือก็ลากไปแล้วลากอวนไปแล้วนะจับเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนี่มันลึกครับ ก็ โอ้เขาว่ารถวิ่งขนดินในนี้เลยอ่ะ มันก็ต้องลึกนะครับ โอ้ดูเขาเอาแห่ผมมา <laughs> ถลุงกันหมดเลยผมผมเย็บเองนะครับเนี่ยแห่เนี่ย เย็บเอง นู่นอันนู้นอันนู้นห้าเซนครับ ไอ้ไอ้นู้นแห่เผาผมเย็บเองครับยังอยู่ในป้อมอีกโอ้โหสี่ห้าปากยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ติดลูกเลยมีเก้าเซนแปดเซน แต่จะมีปลาให้ถอดเป่าไม่รู้นะ <laughs> ปลาใหญ่อะ <laughs> แต่ก่อนมันใหญ่เยอะไงปลาเลย เย็บดู เนาะ มีมีไว้ก็ดีครับติดตัวไว้ก็ดีเผื่อมีปลาก็ได้เอาไปทอดได้ อ่ะผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝาก subscribe ด้วยเนาะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับโอ้โหเขาคอมเมนต์กันมานี่ผมดีใจ <laughs> แต่อย่าคอมเมนต์มาด่า <laughs> เออก็คอมเมนต์มาด่าดิ หน้าแห้งเลยปากเลยครับผม อ่ะมันก็คลิปผมก็มี สาระมั่งไร้สาระมั่งก็ ไม่ว่ากันเนาะครับ ไปครับผมสวัสดีครับผม